สามร้อยประโยคสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาจีนกลางชุดที่สามนะคะ ประโยคที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงประโยคที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เธอสามารถทำได้你能做到你ก็คือเธอหรือว่าคุณหนึ่งสามารถโจ้แปลว่าทำโจ้เต้าแปลว่าทำได้นะคะ你能做到你能做到เธอแน่ใจแล้วเหรอหรือว่าเธอแน่ใจไหมความหมายเดียวกันนะคะ你肯定吗你ก็คือเธอคุณ肯定คือแน่ใจมาไหม你肯定吗你肯定吗ช่วยฉันหน่อยปังปังหัวปังแปลว่าช่วยช่วยเหลือนะคะปังปัง ที่ใช้สองคำเพื่อตอกย้ำคำข้างหน้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเช่นจริงๆแบบนี้เหมือนกันนะคะปังปังหัวปังปังหัว ดีขึ้นหรือยังหาวเตียนละมาหาวแปลว่าดีเตียนในที่นี้ตามหลังคำว่าหาวแปลว่าดีขึ้นนะคะละมาหรือยัง หาวเตียนละมาหาวเตียนละมา แต่คนไต้หวันส่วนใหญ่จะติดอีด้วยนะคะอย่างเช่นหาวอีเตียนละมาหาวอีเตียนละมาความหมายเดียวกันนะคะ คำนี้ใช้บ่อยนะคะฉันหลงทางแล้ว我迷路了我คือฉันมีลู่แปลว่าหลงทางนะคะเลแล้ว我迷路了我迷路了ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมปังกะหมังหาวมา ปังแปลว่าช่วยปังกะหมังก็คือช่วยอะไรหน่อย หาวมาได้ไหมปังกะหมังหาวมาปังกะหมังหาวมา เธอล้อเล่นใช่ไหมเธอพูดเล่นใช่ไหม你在开玩笑吧你ก็คือเธอคุณ ใจ กำลังไข้หวันเซียวแปลว่าล้อเล่นพูดเล่นนะคะปะก็คือเป็นคำสร้อยนะคะ你在开玩笑吧你在开玩笑吧ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ不是开玩笑的不是แปลว่าไม่ใช่นะคะ开玩笑ก็คือล้อเล่นพูดเล่นเตอะเป็นคำขยายนะคะ不是开玩笑的不是开玩笑的อย่าคิดมากเกินไป不要想太多不要แปลว่าอย่านะคะเสียงคิด 太多太แปลว่าเกินไปนะคะโตคือมาก太多คือมากเกินไป不要想太多不要想太多พยายามทำต่อไป坚持下去คำนี้เป็นคำที่พูดให้กำลังใจนะคะ坚持下去坚持下去ฉันก็คิดแบบนั้น我也这么想我คือฉัน也ก็这么คือแบบนี้นะคะ想ก็คิด我也这么想我也这么想ลองเดาดู猜猜看猜แปลว่าเดานะคะ猜สองตัวคือคำเน้นย้ำคำข้างหน้า看ก็แปลว่าดูลองเดาดู猜猜看猜猜看คุณตัดสินใจหรือว่าคุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ由你决定有ก็คือมี你ก็คือเธอคุณ决定คือตัดสินใจ由你决定由你决定ระมัดระวัง注意注意注意มีธุระอะไรไหมมีเรื่องอะไรไหมนะคะ有什么事吗有แปลว่ามี什么อะไร事แปลว่าเรื่องราวหรือว่าธุระมาไหม有什么事吗有什么事吗ไม่มีอะไร没事的没แปลว่าไม่ไม่มี没ก็คือมาจากคำว่า没有นะคะ事แปลว่าเรื่องเรื่องราวอะไรนะคะเตอะเป็นคำขยาย没事的没事的ลองดูอีกครั้งใจชื่อชื่อขั้นใจแปลว่าอีกครั้งนะคะชื่อชื่อก็คือลองขั้นดูใจชื่อชื่อขั้นใจชื่อชื่อขั้นรักษาสุขภาพด้วยเป่าจงเป่าจงเป่าจงช้าๆหน่อยมั่นอีเตียนมั่นแปลว่าช้านะคะอีเตียนคือหน่อยมั่นอีเตียนมั่นอีเตียนกรุณาพูดช้าๆหน่อย请慢慢讲请คือกรุณาหรือว่าโปรดนะคะมั่นมั่นก็คือช้าๆเจียงแปลว่าพูด请慢慢讲请慢慢讲ฉันรับประกัน我保证我ฉัน保证แปลว่ารับประกันนะคะ我保证我保证ฉันขอปฏิเสธ我拒绝我ฉัน拒绝แปลว่าปฏิเสธ我拒绝我拒绝โชคดีนะหรือว่าขอพรให้เธอโชคดีก็ได้นะคะใช้คำเดียวกันจู้นี้หาวยินจู้แปลว่าขอพรนี่เธอคุณหาวยินก็คือโชคดีจู้นี้หาวยินจู้นี้หาวยินหยุดคิดว่าฉันจะด่าคุณหรือว่าอย่าคิดว่าฉันจะด่าคุณนะคะซิวเสียง我会骂你ซิวเสียงแปลว่าหยุดคิดนะคะ我ฉัน会骂你ก็คือจะด่าคุณ 休想我会骂你休想我会骂你ก็พอเถอะนะ就算了吧就ก็算了吧ก็คือพอเถอะนะ就算了吧就算了吧อวยพร祝福你祝福你祝แปลว่าพรขอพรนะคะฝูแปลว่าร่ำรวย你เธอคุณ祝福你ก็คืออวยพรนั่นเองนะคะ祝福你เชิญคุณก่อนเลยในลักษณะที่เอ้ยเข้าแถวอยู่แล้วแบบเออเดินจังหวะมาพร้อมๆกันนะคะก็อ่ะเชิญคุณก่อนนะคะชิงหนีเซียนฉิงแปลว่าเชิญกรุณาโปรดหนีเธอคุณเซียนก่อนชิงหนีเซียนชิงหนีเซียนเชิญทางนี้这边请这边请这边请ฉันก็เหมือนกัน我也一样我ฉัน也ก็一样เหมือนกัน我也一样我也一样จริงๆเลย真是的真แปลว่าจริงนะคะ真是的真是的เธอสวยมากๆ你很漂亮你คือเธอคุณ很แปลว่ามาก漂亮ก็คือสวยสวยงาม你很漂亮你很漂亮เธอสวยจริงๆ你真漂亮你คือเธอ真จริงๆ漂亮สวย你真漂亮你真漂亮ผมฉันเป็นโสดผม就是男性用的ฉัน女性用的应该还记得哈我是单身我ฉัน是เป็น单身ก็คือโสด就是没有谁就对了单身我是单身我是单身หักหลังกับทรยศใช้คำเดียวกันนะคะเธอหักหลังฉันหรือว่าเธอทรยศฉันนะคะ你出卖我你ก็คือเธอ出卖แปลว่าออกขายนะคะก็คือการหักหลังหรือทรยศนั่นแหละ我คือฉัน你出卖我你出卖我ฉันเกลียดคุณ我恨你我ฉัน恨เกลียด你คุณ我恨你我恨你คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม你会说英语吗英语แปลว่าภาษาอังกฤษนะคะ你คือเธอคุณ会เป็น说คือพูดพูดเป็นไหมนะคะ你会说英语吗你会说英语吗บอกฉันได้ไหมว่าใช้ยังไง能告诉我怎么用吗能คือสามารถ告诉บอก我คือฉัน怎么ยังไง用คือใช้มาคือไหมนะคะ ถ้าแปลตามตรงอย่างนี้ ถ้าแปลรวมๆก็จะเป็นบอกฉันได้ไหมว่ามันใช้ยังไงนะคะ能告诉我怎么用吗能告诉我怎么用吗ปิดกี่โมง หรือว่าปิดประตูกี่โมงก็ได้นะคะ ถ้าแปลแค่สั้นๆง่ายๆก็จะเป็นปิดกี่โมงเนาะ几点关门几点คือกี่โมง กวนก็คือปิดเหมือนคือประตูนะคะ几点关门几点关门เปิดกี่โมง หรือว่าเปิดประตูกี่โมงนะคะ几点开门几点คือกี่โมง开แปลว่าเปิดเหมือนแปลว่าประตู几点开门几点开门บัตรห้องของฉันหาย我的房卡丢了我ฉัน我的คือของฉัน房卡บัตรห้องนะคะ丢了ก็คือ丢แปลว่าทิ้ง หรือว่าหายนั่นเองนะคะ ในที่นี้了แล้ว我的房卡丢了我的房卡丢了เลิกงานแล้วเหรอ下班了吗下班คือเลิกงานนะคะ了แล้วมาไหม เลิกงานแล้วไหมก็คือเลิกงานแล้วเหรอคำเดียวกันนะคะ下班了吗下班了吗ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมหรือว่าขอยืมอะไรอะไรได้ไหมนะคะ ก็ใช้ประโยคเดียวกันแค่แทนคำเฉยๆนะคะ不好意思我可以借一下笔吗不好意思ก็คือขอประทานโทษนะคะ我ฉัน可以ได้借ยืม一下คือหน่อย 笔คือปากกามาไหมนะคะ不好意思我可以借一下笔吗不好意思我可以借一下笔吗ถ้าเกิดจะเป็นยืมอ่ายางลบนะคะยางลบแปลว่าอ่า橡皮擦ก็พูดเหมือนกันหมดนะคะ จะเปลี่ยนตรงปีเป็น橡皮擦เท่านั้นเองนะคะ不好意思我可以借一下橡皮擦吗ถ้าจะเป็นยืมเงินก็不好意思我可以借一下钱吗นะคะ ก็คือแทนลงไป ใช้ได้หมดเลยนะคะ ฉันท้องเสีย我拉肚子我ฉัน拉肚子แปลว่าท้องเสียนะคะ我拉肚子我拉肚子ฉันปวดหัว我头痛我ฉัน头หัว痛แปลว่าปวด我头痛我头痛ถ้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่จะพูดว่าถึงนะคะ我头疼我头疼คือความหมายเดียวกันแต่ว่าออกเสียงต่างกันนะคะ ฉันปวดท้อง我肚子痛我ฉัน肚子แปลว่าท้อง痛แปลว่าปวด ฉันปวดท้อง我肚子痛我肚子痛。
ทำได้ดี做得好做คือทำ得好ก็คือได้ดีนะคะ做得好做得好ดีใจจัง好开心好开心แปลว่าดีใจนะคะ ดีใจจัง好开心好开心นี่เป็นของเธอไหม这是你的吗这คือนี่อันนี้ก็ได้นะคะ是เป็น你的ของเธอมาไหม这是你的吗这是你的吗สนุกมากๆ很好玩คำนี้ใช้ได้หลายกรณีนะคะ อย่างเช่นว่าเราเล่นเกมใช่ไหมแล้วมันสนุกมาก เราก็บอกว่า เอ้ย很好玩ก็คือสนุกมากๆ หรือว่าดูละครนะคะ เวลาดูละครจบแล้ว หรือว่าชอบละครเรื่องนี้เราก็บอกว่า เอ้ย很好玩ก็คือ เอ้ยละครเรื่องนี้สนุกนะนะคะ หรือว่าภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นอ่าเล่นอะไรของเล่น หรือว่ากิจกรรมอะไรก็อะไรก็ได้นะคะ ก็จะบอกว่า很好玩ก็คือถ้ามันสนุกมาก ก็ใช้คำนี้นะคะ ฉันจะไปเที่ยว我要去玩我คือฉัน要จะ去แปลว่าไปหวานแปลว่าเที่ยวก็ได้นะคะคำว่าหวานเนี่ยแปลว่าได้ทั้งเที่ยวแล้วก็เล่นนะคะ我要去玩我要去玩。